สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนประจำช่องจานแจ็ค WineNight Gamer ด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่เกม MapleStoryR Evolution ครับ เป็นไงกันบ้างแต่ละคนนี่ก็รับของรางวัลกันไปหรือยังครับสำหรับรางวัลทางด้านของลงทะเบียนล่วงหน้านะชุดเกราะZakumนะครับ ก็ได้มาเรียบร้อยแล้วนะ ใครยังที่ไม่ได้รับนะครับที่ลงทะเบียนไว้อย่าลืมไปรับมาใส่กันได้นะครับ สวยๆเลยนี่ชุดเกราะZakumนี่เซตนี้เลยครับ แต่พอดีจานเปิดได้ทางด้านของเซตแฟชั่นแบบ สีส้มมานะก็เลยมาใส่นะครับ เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะไปลงดันบอสลงดันด่านกันครับ แต่ก่อนที่เราเนี่ยจะไปลงดันอะไรพวกนั้นนะครับ สิ่งสำคัญเลยคือการอัพค่าพลังครับ เราต้องอัพค่าพลังเตรียมความพร้อมกันก่อนนะ ไม่ว่าจะเป็นการติดตั้งของ skill ต่างๆนะครับ สัตว์เลี้ยงแล้วก็ขั้นของอุปกรณ์ที่ใส่นะครับ วันนี้เนี่ยเราจะมาลุยบอสทางด้านของทีมศึกไกลกันนะครับ โดยเราเนี่ยสามารถลงได้ ทางด้านของบอสละ 2 ครั้งเท่านั้นนะครับนี่จะมีบอสซ้าย 2 ครั้งบอสขวา 2 ครั้ง ยิ่งขั้นยากเท่าไหร่นะครับ มอบของรางวัลที่ดีขึ้นเท่านั้นนะ โอกาส drop นะครับมันจะ drop พวกของสิ่งประดิษฐ์ขั้นส้มให้กับเรานะครับเห็นไหมจะมีขั้นทองยิ่งขั้นสูงๆเนี่ยดูดิขั้นง่ายมันก็จะ drop แค่สีม่วงนะครับขั้นยากก็จะมีสีเหลืองมา แต่ว่าถ้าเป็นอัพขั้นเนี่ยจะเป็นสีส้ม แต่บอกไว้ก่อนนะครับว่าด่านพวกนี้เนี่ยมีความยากอยู่ดังนั้นเนี่ยเราต้องอัพค่าพลังให้เยอะๆนะครับโดยข้อมูลบอสเราสามารถดูได้นะเห็นไหมมันจะมีการปล่อยสายฟ้ามาเป็นระยะ damage ระดับกลางนะครับ ช่วงที่2เนี่ยจะมีฐานะของไฟทั่วพื้นดินนะครับ ซึ่งจะเป็นความเสียหายต่อเนื่องและช่วง 3 จะมีเสาหินเป็นคำสาปซึ่งช่วงที่3เนี่ยคือช่วงที่อันตรายมากครับ คือเราต้องดูเพื่อนร่วมทีมที่ไปกับเราด้วยว่าเขาเนี่ยจะไหวมากน้อยแค่ไหนนะครับ โดยจานเองนะจานลงยากไหวสบายๆแต่ว่าอัพขั้นเนี่ยจานเพิ่งอัพเลเวลถึงวันนี้นะครับ ไม่แน่ใจว่าจะลงได้มากน้อยแค่ไหน โดยเหรียญที่เราได้นะครับที่มันเป็นทางด้านของ ตราศึกไกลนะครับ เราสามารถมาซื้อของในนี้ได้ โดยของพวกนี้ก็เป็นของที่ drop แหละครับ เราสามารถมาซื้อได้นะครับ ซื้อไปเลยสำหรับของที่เราไม่มี เราก็มาดูในอันนี้ครับ ในที่ติดตั้งเรารองเท้าเราซื้อเราเป็นขั้นสีทองแล้วเราไอสีส้มแล้วเราก็ไม่ต้องซื้อนะครับ ขึ้นสีเหลืองไปแล้ว นี่จานมีสีนี้ยังไม่ขึ้นครับ กระจายก็อัพขั้นไปเลย ปุ่มนะครับ จะมีเสื้อเห็นไหมเสื้อจานยังไม่ได้นะครับ โดยเสื้อนี้นะครับก็เราไปดูที่ร้านค้านะครับ ร้านค้าศึกไกลนะครับ ถ้าไม่มีเสื้ออยู่นะครับ หรือว่าเสื้อน่าจะอยู่ขั้นล่างนะ อันนี้น่าจะยังไม่มีนะครับ นี่ ร้านค้าต่างๆ สามารถมาซื้อของกันได้นะครับ อุ้ย ของลดราคา เหลือ200เหรียญ ซื้อไปได้นะเนี่ยลดราคาตั้ง 50% นะครับ โอเค ตอนนี้น่าจะยังซื้อไม่ได้จานซื้อขวด HP 10 สัก 10 ขวดติดไปดีกว่าครับ ขวดเลือดได้ใช้เยอะแน่นอนนะครับ อ่ะ จะมีทั้งดันด่านทั้งเลเวลมอนนะ อันนี้จะขออนุญาตอัพค่าพลังทุกอย่างก่อนนะครับ เราจะได้ไปต่อสู้กันแบบ พร้อมๆนะ นี่ขออนุญาตลง ดันเวลต่างๆก่อนนะเตรียมความพร้อมนะครับเพราะว่าบอกได้เลยว่ามันยากมากๆครับมันยากมากๆครับ skill ทุกอย่างเตรียมความพร้อมครับ เลเวลต่างๆใส่ครบแล้วก็เดี๋ยวเตรียมความพร้อมสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวไปลุยกัน อ่ะจานก็พร้อมแล้วนะครับที่จะไปลงลุยนะแต่ว่าก่อนที่จะลงทีมศึกไกลเนี่ยจานขอลง dungeon ที่เป็นได้ EP กับหินแร่ฟ้าไปอัพของก่อนนะครับอันนี้เนี่ยไม่ยากนะครับตอนนี้จานเปิดระดับยากอันนี้แล้วเลเวลจานก็ใกล้96แล้วมาดูก่อนจานใกล้96อย่าง93นะครับลงรอบนี้เนี่ยจานน่าจะขึ้น96เพราะว่ายิ่งเราลงเลเวลที่สูงขึ้นเนี่ยค่า EP กับทางด้านของแร่ฟ้าที่เอาไปอัพของที่เราได้อะมันจะเยอะมากๆดังนั้นเนี่ยพยายามอัพเวลให้สูงๆและลงขั้นที่มันสูงๆตามไปนะครับมันช่วยให้เราเล่นง่ายอุ้ยมีหอกมามี ปืนมาครับอุ้ยไอ้ปืนเนี่ยน่าเล่นนะ มา ตบตบตบโอ้โห skill แต่ละคนอลังการมากครับ โอ้โห skill อลังการเกิน โอ้โหตุบตุบ damage ของเราสูงสุดนะครับนี่จานแจ็คนะ damage ไป 35% ตอนนี้เนี่ยจานปลดล็อกด่าน 11 ไปแล้วนะครับทำให้จาน auto ได้ทุก skill นั่งแบบชิวๆครับไม่ว่าจะเป็น skill เลนส์ที่อยู่ตรงกลางก็สามารถใช้แบบ auto ได้ อ่ะปล่อยให้เขาเวลไปครับ ไอ้จานลืมเปิดคุ้มข้างครับโอ้ลืมเปิดคุ้มข้างเพื่ออัพ EP ที่มันเยอะขึ้นครับ ทุกคนสามารถกดโหมดคุ้มข้างนี้ได้นะครับเมื่อเปิดไปแล้วเนี่ยเราจะได้ค่า EP ที่สูงขึ้นรวมถึงได้เงินที่สูงขึ้นด้วยนะครับอันนี้อย่าลืมเปิดกันนะ เป็นไงจบรอบนี้ตูมนะครับ ได้มา อุ้ย95สวยครับ ปลดล็อกการ์ดมอนแล้วนี่ยิ่งเลเวลสูงยิ่งปลดล็อกการ์ดต่างๆนะครับ รวมถึงการ์ดเนี่ยมันจะเป็น ด้านการโจมตีฝังไปเลยครับ การป้องกันนะครับโอเคการโจมตีเรามีตัวนี้ ใส่3เซตเพิ่ม ATK เพิ่มขึ้นนะครับ สวยอยู่นะแล้วก็เราสามารถตีบวกได้จานตีบวกการ์ดทองนี้ได้เป็นของฟรีก่อนดีกว่า นะครับตีบวก10ครั้งครับหินแร่ที่ได้มาบวกไปเลยครับก่อนที่จะลุยมอนต้องเตรียมความพร้อมให้ ดีก่อนนะไปบวกบวก สวยครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยจะสามารถลงดันเวลเพิ่มขึ้นได้แล้วนะ96อุ้ยเวลเดียวครับเวลเดียวเองถ้าเวลเดียวอย่างนี้จานกด skip ข้ามนี้ขึ้นปะ ไม่ขึ้นนะครับอีกสักที โอเค96ครับ เวลเราขึ้นแล้วนะครับก็มาลุยที่ด่านนี้ได้เลย ต่อสู้ นี่ปลดล็อกด่าน96เลเวลเราจะได้เยอะขึ้นครับ อย่างที่จานได้บอกไปนะครับเวลาเข้ามาเนี่ยกดโหมดคุ้มข้างนะนี่กดเปิดโหมดคุ้มข้างได้รับค่า EXP เพิ่มขึ้น 10% แล้วก็ได้ทองเพิ่มขึ้น 50% ครับ ทีนี้เราก็ตุบตับตุบตับตุบตับอุ้ยอลังการเต็มจอ เรียบร้อยนะครับก็ได้เวล97ลงดันม่อนมาเสร็จแล้วก็มาอัพเงินโอ้ใช้เงินเยอะมากเลยเนี่ย อัพของครับอัพกดปั๊มค้างไปเลยนะครับใส่สุดทุกอย่างเพราะว่ามอนตัวนี้เนี่ยอย่างที่บอกว่าถ้าไม่อัพพลังไปเนี่ยน่าจะสู้ยากครับแล้วก็ในส่วนของสัตว์เลี้ยงเนี่ยมันจะมีทางด้านของการมี skill โบนัสนะครับจะมีการเพิ่มทางด้านของ range นะครับแล้วก็เพิ่ม damage skill auto นะครับมีทางด้านของ auto skill สร้างความเสียหายนะแล้วก็ ลดผล heal เลือดฝั่งตรงข้ามนะครับแล้วก็จะเป็นทางด้านของเพิ่มการป้องกัน 10% ให้กับตัวเราเองรวมถึงการฟื้นฟูต่อเนื่องให้กับเรานะครับอันนี้แนะนำตัวนี้มากๆเลยนะยิ่งใครอัพเวลสูงๆยิ่งดีครับลงสู้บอสเราจะได้ไม่ตายง่ายครับยิ่งตัวเราเนี่ยเป็นสาย mage นะครับเราจะเปราะบางมากๆโอเคไม่น่าจะมีอะไรเหลือแล้วนะครับ อัพขั้นทุกอย่าง ตอนนี้พลังจาน 560,000 ครับ งั้นเราไปลองลุยม่อนกัน อันนี้แหละลงอัพขั้นด้วยนะครับขอให้ไหว ครั้งแรกขอให้ไหวทีเถอะ เราก็เจอผู้โชคร้ายเอ้ยผู้โชคดีแล้วครับโอ้โห มาดูกันว่าไหวไหมแต่เลือดแต่ว่าเพื่อนเราทำ damage ดีมากนะธนูอ่ะธนูทำ damage 32% ครับ ซึ่งสูสีกับเรามากๆครับ จังหวะนี้โอ้โห skill damage ขึ้นเยอะมากๆครับแต่เราทำ damage ดีมากนะสาย mage เราครับ ไหวอยู่ไหวอยู่ ไหวอยู่ครับอุ้ยแต่เลือดเราลดไวมากอะลดเป็นข้อครับ ต้องขึ้นไปอยู่ด้านบนนะเพราะว่าด้านล่างเป็นไฟครับเห็นไหมอย่างที่ skill เขาได้บอกเลยอ่าน skill ก่อนก็ได้นะครับเวลาลงอุ้ยอย่าลงข้างล่างลูกอย่าลงข้างล่างอุ้ยแสบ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 อย่าลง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 ทำไมมันชอบลงวะเลือดเหลือ5หลอดเองงั้นสู้เลยวัดเลยครับวัดใจวัดใจวัดใจอุ้ยขึ้นมาอยู่ข้างฝั่งนู้นครับอุ้ยอุ้ย มันมี skill บนพื้นครับจะตายแล้ว เพื่อนตายไปหนึ่งครับแต่ว่าเรียบร้อยครับอุ้ยธนูดีมากครับทางด้านของ shark นะ เราได้อะไรมาบ้างครับ ได้มาเป็นขั้น11สำหรับรองเท้านะครับ เฮ้ยคนนี้ขออนุญาตเพิ่มเพื่อนเลยครับ แม่ ถือว่าดีเนี่ย เฮ้ยเขาลงต่อครับมาลงต่ออีกหนึ่งรอบครับ โอ้ยคนนี้เขาทำ damage ดีนะครับคือสิ่งสำคัญเลยคือการทำ damage ที่เร็วนะครับเนื่องจากบอสเนี่ย skill แรงนะครับแล้วมันเป็น skill ต่อเนื่องเนี่ยเรายิ่งต้องทำ damage ดีแต่เวลเขา99ครับมันก็เลยไวอย่างที่เห็นนั่นแหละ อุ้ยรอบนี้มีเวล98มา2นะครับเราเวล97คนเดียว อุ้ยเลเวลมากกว่าเราแบบนี้ก็โชคดีครับถ้าเจอคนที่เขาสามารถมาช่วยเราทำ damage ได้ดีมันดีนะเพราะว่าลงดันตีบอสเนี่ยมันสำคัญครับ ไปตี โหทำ damage ไวมากครับอุ้ยธนู damage ดีจัดเลยครับอยากเล่นมากเลยอ่ะสงสัยต้องเล่นอีกเซิร์ฟนึงแล้วมั้งเนี่ย ธนูดูน่าเล่นมากครับอุ้ยอุ้ยร้อนร้อนออกตกใจหรือว่าลงมาบนพื้นครับเรายังไม่ลงครับ โหมันจะย้ายฝั่งครับ auto ย้ายฝั่งมาเนี่ย ไม่ย้ายไม่เป็นไรครับเหลือ2หลอดแล้วทนได้ครับ โหไฟเผาเท้าเท้าแทบแตก เรียบร้อยอุ้ยได้รองเท้าซ้ำโอ้ย ได้รองเท้าซ้ำนะครับเราท้าลบไม่ได้นะมันจะได้แค่วันละ2รอบนะครับแล้วก็จะเป็นทางด้านของ เวลตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งจานอยากเชิญคนนั้นมากเลยอ่ะ อุ้ยพลังเขา 740,000 เลยนี่ว่า โอ้รอบนี้นี่สงสัยต้อง เฮ้ยเข้ามาครับโอเคเข้ามาครับแม่ ขอบคุณที่อุตส่าห์มาช่วยนะต้องใช้คนช่วยครับ damage เขาแรงมากนะคือเราทำ damage ได้ดีขนาดนั้นแต่เขาทำไป 40% ครับเกือบครึ่งหนึ่งอ่ะคือเขาทำคนเดียวอ่ะ และเลเวลของเราก็ต่ำสุดอีกเช่นเคยครับ เรามาลงตัวนี้อีกตัวหนึ่งแล้วเราไปลงพวกดันบอสอื่นบ้าง มันลงได้แค่วันละ2รอบนะครับสำหรับแต่ละตัวนะ damage เขาดีจริงๆนะธนูอ่ะ แต่ว่าธนูเล่นรอบนี้อุ้ยมาแล้วครับ 40% ครับ เราไหวอยู่อุ้ยเลือดเราจะตายเราจะตายเฮ้ยบอสโอ้ เลือดเราครึ่งหลอดขวดเลือดมาอุ้ย เลือดเพิ่มเลือดเกือบไม่ทันครับเห็นไหมว่า skill ของสัตว์เลี้ยงมันสำคัญมากๆนะครับเพราะว่าตัวสัตว์เลี้ยงของจานเนี่ยมันเพิ่มการป้องกันอ่ะเรียบร้อยกูแตก ไปหนึ่งครับบอสตัวนี้มันแรงมากอ่ะ ต้องคืนชีพครับไม่งั้นไม่ไหว จานว่าช่วยคืนชีพมาเล่นทำ damage ดีกว่านะไม่งั้นเพื่อนเล่นยากครับ คนที่ตายแล้วเขาไม่ค่อยฟื้นคืนชีพกันนะ จานว่ามาช่วยซะหน่อยก็ได้นะเพราะว่าอย่างที่บอกอ่ะ มันสำคัญมากๆครับเพื่อนเล่นกันยากครับ เพื่อนต้องการคนมาช่วยทำ damage ดูเลือดเราดีๆนะเลือดเราน้อยๆจานจะเดินออกจนกว่าขวด regen เลือดจะกลับมานะครับ เฮ้ย โอ้โห โอ้ยโดนพิษโอ้โดนพิษโดนพิษโดนพิษ เกิดครับ โอ้โหไอสัตว์ตัวเนี้ยบอสตัวเนี้ยแรงมากครับเหลือ2คนครับเหลือ2คนกับเพื่อนอีก2คนไม่ช่วยกันแล้วครับโอ้โหเอ้ยเพื่อนรอรับของได้ไงอ่ะช่วยกันหน่อยก็ได้ดีนะคนชาร์จเนี่ยเขายอมเล่นกับเราครับเขาไม่ทอดทิ้งเรา เขาตายแล้วเขาก็เกิดเขาจะตายอีกแล้วนะเขาโดนพิษโอ้โหหลบหลบหน่อยก็ได้ลูกโอ้โหโดนทุกเม็ด โดนทุกดอกบอกเพื่อนกันโอ้เจ็บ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 แป๊บนึงนะแป๊บนึงแป๊บนึงเอ้ยโดนดูด โดนดูด นิดนึงเลือดมาโอเคมาแล้วมาช่วยแล้ว โอ้ย มาแล้วบอสหนี บอสมันหนีไปไหน เราเดินหลบบ้างก็ได้นะครับเพราะว่าบางจังหวะเนี่ยตัวเราทำ damage แล้วมันโดนเรื่อยๆครับ ได้มาเป็นของส้มได้ต่างหูครับ เราเหลือลงอีกรอบนึงนะครับ เราเหลือลงอีกรอบนึงนะเขาลงไปยังไม่เกี้ขอให้เขายังไม่ลงครับโอ้เพราะว่าคนอื่นไม่ช่วยเลยอ่ะ มาไหมโอ้ถ้าไม่มานี่ลำบากคอยนะขอบคุณครับ เดี๋ยวเรามาลงอีกรอบนึงครับรอบสุดท้าย เรียบร้อยครับก็จบไปแล้วนะครับรอบนี้จานได้มาเป็นแหวนขั้น10โอเคหมดรอบครับเดี๋ยวเราไปดูของที่เราได้มานี่อัพขั้นขึ้นแบบรองเท้าต่างหูครับเห็นไหม วิ่งขึ้นขั้นส้มไป2ชิ้นแล้วครับใครยังไม่ได้มีขั้นส้มเนี่ยรีบตามมานะเดี๋ยวไม่ทันจานนะครับพลังจาน 590,000 จะ 600,000 ละ จานว่าเงินเนี่ยลำบากมากเลยในการอัพพวกเนี้ยอยากได้เงินมากๆครับ ตอนนี้อยากได้เงินสุดๆแล้วก็ในด่านต่อสู้เนี่ยจะมี monster จู่โจมนะครับอันนี้เนี่ย ก็จะเป็นหนึ่งในบอสที่เราจะเจอได้เหมือนกันนะ อันนี้เนี่ยเราจะเอาไว้อัพทางด้านของลูกอมเนี่ยอัพสัตว์เลี้ยงแล้วก็มีที่อัพ skill คู่มือนะครับก็เหมือนเดิมครับจับคู่แล้วไปลงดัน ของง่ายๆครับพลังได้ก็ชิวๆโดยในด่านนี้เนี่ยก็ไม่ยากนะครับง่ายง่ายกว่าบอสมากๆก็คือเราแค่เคลียร์ wave นะครับเห็นไหมมันจะมีรอบด้านบนครับทั้งหมด5รอบนะครับโดยแต่ละรอบเนี่ยจะมีเวลาจำกัดให้เราเนี่ยต้องรีบเคลียร์มอนเห็นไหมยิ่งเราเคลียร์มอนไวเท่าไหร่เนี่ยเวลามันจะขึ้นเรื่อยๆเห็นไหมรอบด้านบนครับตอนนี้3-5รอบแล้วแป๊บเดียวครับเคลียร์แป๊บเดียวจบเคลียร์แป๊บเดียวจบแล้วก็ทางด้านของ buff ที่อยู่ในด่านเนี่ยเราสามารถกดรับได้นะ buff ที่มีอยู่นะครับเห็นไหมขั้น4ละ เคลียร์กันไวครับได้รับค่า EP แล้วก็พวกของต่างๆโอ้ยสายปืนเขาทำ damage โหดมากเลยนะจันว่า damage จันเยอะนะ ปืนนี่ซัดไป 39% นะครับทำไป25ล้าน แล้วก็รุยครับ ด่านสุดท้ายครับจะหมดเวลาแล้วจบเรียบร้อยเคลียร์ครับแค่นี้เราก็ได้รับมาแล้วสำหรับ ที่อัพสัตว์เลี้ยงนะครับแล้วก็คัมภีร์ต่างๆมาลงอีกรอบนึง มีใครจะมาลงไหมขอเคลียร์ก่อนนะครับ มันได้วันละ2รอบนะครับอันนี้อย่าลืมลงนะสำคัญมากๆครับสำคัญเลยของอัพต่างๆพวกเนี้ย นอกเหนือจากการหาเลเวลหาของต่างๆนะครับทางส่วนของม่อนเนี่ยสามารถเอาไปอัพค่าดาวได้นะโดยค่าดาวพวกนี้นะครับก็สามารถไปเสริมให้กับอุปกรณ์ที่เราใส่เนี่ยให้รับค่าดาวที่สูงขึ้นนะครับในม่อนด่านนี้เนี่ยไม่ได้ยากนะครับดังนั้นเนี่ยลงกันได้สบายๆอยู่แล้วนะพยายามลงด่านให้เลเวลมันสอดคล้องกับตัวละครเรานะครับ ยิ่งสมมติว่าสมมติอาจารย์เนี่ยเวล95ใช่ไหมดันด่านต่อไปเวล96แนะนำให้รีบไป หาช่องทางอื่นในการเลเวลก่อนครับให้เราสามารถปลดดันด่านให้เยอะๆเพราะว่ามันมีผลกับการที่ได้รับของต่างๆเนี่ยของมันจะอัปเกรดสูงขึ้นนะครับ อันเนี้ยง่ายๆเลยนะครับแล้วก็ระเบิดมอนระเบิดมอนระเบิดมอนไป ด้วยด่านพวกนี้เนี่ยมันเคลียร์ง่ายครับเนี่ยแป๊บเดียวแล้วก็ตับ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 หมดละบอสเลือด27หลอดก็พริบตาเดียวก็ตายแล้ว แป๊บเดียวดิเหลือหลัก10แล้วอะ เราระเบิดพิษจบครับ นี่ ในด่านนี้ก็จะลงได้วันละ2รอบเช่นเดียวกันนะครับเอาดาวพวกนี้ไปเอาของเดี๋ยวลงแป๊บนึง เมื่อเราได้ที่อัพดาวมาแล้วเนี่ยก็อัพเลยครับนี่ตอนนี้อุปกรณ์จานเนี่ยขึ้นระดับ5ดาวเขียวไปแล้วนะครับ อัพไม่พอแล้ว สามารถลง arena ได้นะสำหรับคนที่ชอบแนวสายแบบ PVP ครับเนี่ยสามารถลงไป arena สู้ได้ยิ่งระดับเราสูงขึ้นของรางวัลที่ได้จะสูงขึ้นตามนะครับโดย arena นี้เนี่ยครับเราจะเป็นแบบ auto นะสำหรับการลงดัน arena นี้นะครับนี่ปุบไปสู้กันแบบ auto ครับ ซึ่งเราเนี่ยจะต้องเป็นคนที่นั่งมองครับนั่งมองดูว่าเราจะแพ้เราจะชนะอุ้ย ฝั่งเขาใช้ skill อะไรวะหน้าแปลกๆ อัญเชิญโอ้ธนู ก็แต่ธนูเนี่ยสวยนะสวยมากๆเลยอะ แต่ว่าคนนี้เขาน่าสู้เราไม่ไหวครับพลังเขา ไม่น่าจะพอ โอเคชนะ นะครับไปเรื่อยๆก็เลื่อนขั้นไปเรื่อยๆยิ่งเจอคนที่เก่งๆเรื่อยๆนะครับนอกจากนั้นนะครับการท้ารบแดน Chaos นะครับอันนี้เนี่ยสามารถมาท้ารบได้นะครับโดยเราเนี่ยได้สิทธิ์การแพ้ทั้งหมด5ครั้งนะครับโดยในนี้เนี่ยจะมีพวกของรางวัลคืบหน้าเห็นปะ ที่เอาไว้อัพทางด้านของโทเทมครับ อันนี้เนี่ยแต่ว่าด่านนี้เนี่ยแนะนำว่าลงเท่าที่ลงไหวครับเพราะว่าอย่างของจานเนี่ยด่าน14เนี่ยจานลงไม่ไหวแล้วเพราะว่ามันมีเวลาจำกัดครับ จำกัดในที่นี้คือเวลาเราลงไปเนี่ยมันจะมีสมมติว่า5นาที2นาทีเราต้องชนะม่อนให้หมดอ่ะซึ่งม่อนบางตัวเลือดมันเยอะนะครับสามารถมาลงเพื่อรับของรางวัลกันได้แล้วก็ทางด้านของ buff ด้านล่างก็มีผลนะครับเห็นไหมการเลือก buff เนี่ยต้องเลือกให้สอดคล้องกับตัวละครเราด้วยนะครับ ส่วนการจำกัดเวลาสิ่งนี้สำคัญมากครับนั่นคือบอสโลกบอสโลกเปิดเที่ยงถึง2ทุ่มนะครับชิงพลังเพื่อรับเพชรแดง อันนี้เนี่ยอาจารย์ขออนุญาตนี่ เสริมพลัง damage 20% เลยโดยเราสามารถลงไปเพื่อรับของรางวัลด้านล่างนี้ได้เลยนะครับถ้าติดอันดับเนี่ยก็จะได้รับทางด้านของ เป็นคัมภีร์ด้วยนะแต่ว่าพลังของอาจารย์ไม่น่าจะติดอันดับ เดี๋ยวเราไปเตรียมความพร้อมให้พร้อมนะครับตอนนี้เนี่ยอาจารย์ว่าอาจารย์อยากเปลี่ยนสายอาชีพอะแต่ว่า range อาจารย์ไม่ถึง41น่าจะยากอยู่ ก่อนที่จะไปลุยกันขออนุญาตไปเปลี่ยนสายอาชีพก่อนครับ
ยินดีต้อนรับสู่การทดสอบเปลี่ยนอาชีพครั้งที่ 2นักผจญภัย
เพราะว่ามันมีผลมากๆในการทำ damage นะครับขอเลื่อนขั้นซะหน่อย
ดูเหมือนเขาจะแข็งแกร่งขึ้นอีกแล้วการทดสอบนี้ต้องไม่มีปัญหา
เลื่อนระดับความเก่งขึ้นซะหน่อยครับ แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกับบอส กันวันนี้ บอสโลก น้องบอสโลกน่าจะตึงมือมากๆสำหรับเราครับ อุ้ยไอ้ทดสอบเราก็ยากอยู่เหมือนกันนะเนี่ย แต่ว่าไม่ขนามือหรอกน่าจะไหวอยู่ มาจานพร้อมแล้วนะครับไปลุยกันครับ มาดูซิว่าเราจะทำเอ้ยต้องหลบพยายามหลบไอ้หินที่มันเป็น stun นะครับมันจะเสียเวลาเรามากๆพยายามหลบถ้าเห็นหินตรงไหนก็หลบ skill เขาบ้างนะครับ อย่าไปรับให้มันหมดนะอย่าปล่อยให้มัน auto เกินไปนะครับ โดยเฉพาะหิน skill เนี่ยมันจะทำให้เราติด stun นะครับ Meteor เฮ้ยหินนี้ stun แมว หลบแค่หินก็พอครับ โอเคหินไม่โดนแล้ว แบบสู้กันแบบต่อหน้าต่อตาเลยตอนนี้เราได้เพชรแล้วเห็นไหมมันจะได้เพชรสะสมครับตอนนี้จานนั้นเรา95เพชรละยิ่งทำ damage สูงขึ้นนะครับตอนนี้อันดับปัจจุบัน447เฮ้ยหลบหลบ สวย ไม่โดน stun ก็ทำความเสียหายได้ต่อเนื่อง สวยสวยสวยยังได้อยู่ครับยังได้อยู่ ระดับความยากขึ้นขั้น4ละ หลังจากนี้น่าจะยาก ดูหินดีๆครับ มีอะไรมาตกลงเราก็หลบๆบ้างครับอย่าไปรับมันหมด อุ๊ยโดนหนามเม่นแทงครับ หลังๆมาบอสมันจะปล่อย skill แบบรัวๆรัวๆมากๆครับเฮ้ยโดนด้วยเหรอ เมื่อกี้ว่าหลบแล้วนะ stun ได้300เพชรครับ เราจะติด1ใน100หรือเปล่าครับวันนี้ มาดิ อุ้ยอุ้ยโดนผลักโดนนี่ไงโดน skill ผลักไปโดนครับโอ้โห โอ้โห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  โอ้อันดับ217ครับ โดนบอสแบบผลักเรื่อยๆมันสามารถเข้าเล่นได้อีกนะครับถ้าหากว่าเราเนี่ยไปอัพค่าพลังแล้วก็สามารถเข้ามาเล่นได้เรื่อยๆเอาค่าเขาเรียกว่าค่า damage ที่ดีที่สุดนะครับจานได้อันดับที่176นะครับก็ถือว่าอันดับไม่เลวนะครับแต่ถึงจะไม่ติดอันดับ top ก็ตาม ติด top 1ในนี่ครับ1ใน100ก็รอรับของรางวัลในวันต่อมาผ่านทางจดหมายได้เลย เป็นไงกันบ้างครับสำหรับการลงด่านต่างๆทั้ง EXP ทั้งการตีมอนทั้งการหาของในวันนี้เนี่ยโหถือว่าสนุกมากๆเลยนะใครที่ยังไม่โหลดเล่นอย่าลืมโหลดเล่นได้นะครับสำหรับ MapleStoryR Evolution นะครับลิงก์ใต้ description ได้เลยโดยเกมนี้เนี่ยจะมีกิจกรรมเข้ามาเรื่อยๆนะรีบเล่นกันก่อนที่จะพลาดพวกกิจกรรมต่างๆนะครับรีบดันพลังต่างๆเนี่ยให้เราเล่นแบบง่ายๆนะครับนี่จานเล่นแบบชิลๆมากนะจานนั่งดูหนังดูอะไรเปิด auto เล่นชิลๆครับเกมนี้เนี่ยรองรับระบบ auto แบบเต็มรูปแบบเล่นง่ายเล่นดีเล่นสนุกอย่างแน่นอนสำหรับคลิปนี้เนี่ยจานแจ็คก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ Good luck have fun ขอให้เป็นวันที่สนุกของทุกคนขอตัวไปฟาร์มต่อก่อนนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะครับ